สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวแก้วประกายฟ้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ เราจะพาดข้ามสี่เส้นนะคะ นะ ข้ามพาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นมา พาดข้ามสี่เส้น นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะ จับริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ พาดมาแบบนี้ สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี้นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นค่ะ พับมาด้านหลัง พับกลับไปด้านนี้นะคะ สอดรูถัดมาค่ะ ลอดสี่เส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สอดลอดสี่เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปนะคะ ลอดกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ มานะ นี่นะคะ เส้นสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีฟ้าไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ สอดลอดไปนะคะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เส้นสีขาวนะ จับขึ้นด้านบนค่ะพับลงมา พับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดรูนี้ นี่นะคะดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นมา พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะมาสอดรูนี้ นะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอนี้เราก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จัดแต่งให้สวยงามก่อนนะ ดึงกลีบขึ้นมาให้สวยงามนะคะ นะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ดูปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกัน เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ จับทั้งสองเส้นนะคะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้นะคะ สอดลงไปนะคะ กดลงไปนิดนึงนะ เราจะได้สอดให้แน่นๆนะคะ ถ้าเราสอดไม่ลึกมันจะไม่แน่นนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย เป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บนะคะ พับสอดขึ้นไปแบบนี้นะคะ นะคะ พับสอดขึ้นไปเก็บ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแก้วประกายฟ้านะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ